ค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดมื้อเย็นวันนี้ทานข้าวผัดธรรมดาค่ะพี่โบทำ แต่ไม่ธรรมดาตรงน้ำพริกนี่แหละค่ะพริกน้ำปลาเนี่ย
นี่นะคะมีข้าวผัด
พริกน้ำปลาเนี่ยของโปรดเลย
ผัก ใส่ผักเยอะนะคะวันนี้
ใช่แม่บอกไม่เอาเนื้อสัตว์วันเนี้ย
มีข้าวผัดไข่นะคะแล้วก็ใส่ผักไปนะคะ แล้วก็มีไข่ดาว
อร่อยมาก
ไข่ดาว2 ฟองเพราะว่ามันเป็นกระทะที่มีแอ่ง กลางกระทะสูงแล้วก็ขอบมัน เหมือนแอ่งน้ำมันก็เลยได้
เผ็ด
ไม่ได้ไข่ดาว
โดนพริกแล้ว
แล้วก็มีพริกน้ำปลานะคะ พริกน้ำปลานี่ต้องยกให้โบวี่เลยค่ะเพราะว่าถนัดมาก
นึกถึงน้องกุ๊บกิ๊บ
กุ๊บกิ๊บชอบ
พริกน้ำปลาอร่อยจริง
มาทานด้วยกันนะคะฝากขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็เข้ามากดติดตามนะคะกดหัวใจกด ไลค์กดแชร์กดถูกใจให้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ เห็นน้องโบบอกว่ายอดขึ้นเรื่อยๆ
จากที่คนติดตามแค่3 คน 4 คนตอนนี้ก็ขึ้นมา100เกือบ150แล้วก็ดีใจแล้วค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าดีใจมากแล้วค่ะเพราะว่าทำกับคุณแม่ไม่ได้แบบ หวังอะไรอะไรเงี้ยค่ะแค่ทำเห็นว่า มันมีเห็นคนอื่นถ่ายลง YouTube ถ่ายลงอะไรกันก็เลยอยากจะลองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีผลไม้นะคะข้างหลังนู้นนะคะ2 ลัง
ถ้า FC อยู่ที่ตึกนี้มาเอาเลยเนาะ คนที่กดไลค์แล้วอยู่ตึกเดียวกับเราเนี่ย
มีพี่เขาส่งมาจากนคร มาจากนครนะคะแต่ว่าคนละไอ้นี่กันค่ะ
คุณไลซีชนแม่อยู่ทุ่งใหญ่
คนละ
ของเราสว่าง
ใช่ค่ะ มีส่งมาให้ รู้สึกว่าเยอะมากเลยช่วงนี้มีคนส่งของมาให้เยอะมากเลย แต่เป็นผลไม้นะคะมีเงาะมีมังคุดมีสตอด้วยค่ะสตอสวยมาก
อยากให้พี่โบแกงเนื้อใส่สตอนะ ทั้งเปลือก
ได้ค่ะสตอนี้ กินกันไม่หวัดไม่หวั่น นี่นะคะ
อร่อยจริง ผัดหมดหม้อไหม
ไม่หมดค่ะเยอะเกินถ้าผัดหมดหม้อก็กิน5 คน
นึกถึงใจดีจังเลย อยากให้ลองชิม
บนโต๊ะก็มีนะคะแต่ว่าวางของไว้ก็เลยไม่ได้นั่ง
เยอะเกิน ขนมจีนหนูเหลือ
มีขนมจีนซื้อมาก็ไม่ได้กิน เพราะว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
แล้วทำไงดีอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อพี่วีนัทก็จะกิน
เออ
เพราะมีสตออะไรนั้นเขาชอบสตอ
อร่อยมากเลยข้าวผัดเหมือนตอนเด็กๆเลยโดนมะเขือเทศอ่ะ
มีมะเขือเทศแล้วก็มีคะน้านะคะแล้วก็มีหอมใหญ่แล้วก็โรยผักชีกับต้นหอม
เนี่ยมันโดนมะเขือเทศอร่อยมาก
อุ้ย อยู่ๆก็ร่วงมาได้ไงอ่ะ ต่างหูร่วงอยู่ๆก็ เดี๋ยวค่อยให้คุณแม่ใส่ มาทานด้วยกันนะคะข้าวเย็นก็ไม่มีอะไรมากค่ะข้าวผัดกับไข่ดาวพริกน้ำปลาก็เข้ากันแล้วนะคะ
อืมแค่นี้ก็อร่อยมากแล้วอ่ะ
เพราะว่า ไม่ได้ออกไป ข้างนอก มืดฝนทั้งวันเลยค่ะเหมือนฝนจะตกหนักแต่ก็ไม่ตกลงโปรยๆแล้วก็หายไป วางหมดเลยค่ะ กระเด็น
อร่อยมาก แต่ข้าวผัดทำไมอร่อยจัง พี่วีนัทกินตายอย่างนี้ค่ะ
เอาอีกไหมคะ
กินแค่นี้แหละ เยอะมาก ถ้าหิวจะกินนมเมื่อไหร่วันละ
นมหนูกินแล้ว
หมดเลยเหรอ
อืม
ไม่เป็นไร ไม่หิวแล้ว พี่โบตักมาเยอะนะ
เยอะ คลิปนี้เดี๋ยวก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ